แยกทั้งอำเภอ บอกเธอขยะช่วยแยกคัด
นายประเทืองสอนสุภาพ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสะอาด ท่าสะอาดยุคใหม่ ใส่ใจแยกขยะ ไม่ทิ้งภาระให้ตำบลท่าสะอาดครับผม
ชาวท่าสะอาดแยกเศษขยะก่อนทิ้งเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดี
ต้องแยกคัดแบ่งกองวอนพี่น้องท่าสะอาดช่วยกัน คัดแยกทั้งตำบล
ตำบลท่าสะอาด เมื่อชุมชนขยะเป็นศูนย์ เราจะเพิ่มพูนพลังให้โลกนี้
แยกขยะก่อนลงถังจ้า เพื่อโลกเพื่อเราเพื่อท่าสะอาด คิดก่อนซื้อ แยกก่อนทิ้ง เพื่อสิ่งแวดล้อมตำบลท่าสะอาดค่ะ
กระดาษแยกคัดแบ่งกอง
แยกขยะก่อนทิ้ง ลดของเสีย ลดโลกร้อน
ตามถนนคู่คลอง นายกประเทืองเชิญชวนประชามาคัดแยกขยะ นะพี่น้อง
ตำบลท่าสะอาดลดโลกร้อน เติมปุ๋ยในดิน ด้วยขยะเปียก
ขยะช่วยแยกคัด
แก้วขวดกล่องกระดาษ
สิ่งแวดล้อมจะสดใส ถ้าคนสนใจรักษา ท่าสะอาดจะพัฒนา เห็นคุณค่าของขยะเปียก
ขยะให้ถูกถัง เพิ่มพลังให้โลก
ต้องแยกคัดแบ่งกองวอนพี่น้องท่าสะอาดช่วยกัน คัดแยก
Save World ลดมลพิษ คิดสักนิดก่อนคัดแยก ถ้าคุณร่วมใจไม่ใช่เรื่องแปลก มาคัดแยกก่อนลงถัง
ท่าสะอาดช่วยกัน คัดแยกทั้งตำบล
ท่าสะอาด รักสิ่งแวดล้อม เพราะทุกบ้าน เพราะมีถังขยะเปียก
ใครเห็นทำเป็นตัวอย่างเราไม่ทิ้งขว้างแยกคัดไว้ขาย ขยะเปียกขยะอันตรายคัดแยกเอาไว้ อย่าทิ้งรวมกันนะครับ
ตำบลท่าสะอาดขยะเปียกทำง่ายๆ แค่ช่วยกันแยกก่อนทิ้ง
ชาวตำบลท่าสะอาด แยกขยะให้ถูกที่เป็นมิตรที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
คัดแยกทั้งอำเภอ บอกเธอขยะช่วยแยกคัด
แก้วขวดกล่อง
ชาวท่าสะอาด แยกขยะก่อนทิ้ง ดีต่อใจ ดีต่อโลก
ขยะเปียกขยะแห้งอย่าทิ้งรวมกันนะน้อง
คนยุคใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม แยกขยะก่อนทิ้ง ลดโลกร้อน ตำบลท่าสะอาด
ท่าสะอาดช่วยกัน
How to ทิ้งขยะอย่างไรให้ถูกที่และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
บอกเธอขยะช่วยแยกคัด
ขอเชิญชวนนะคะ ชาวตำบลท่าสะอาดและทุกท่านนะคะ ร่วมกันมีถังขยะเปียกในครัวเรือน เพื่อรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นนะคะ
คัดแยกทั้งตำบล